ผมยังช็อกไม่หายเลย หลังจากที่ดูตอน 2 เสร็จ ผมก็เจอมีดปักอยู่ตรงกลางลูกแตงโม2ลูก แล้วหลังจากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมา What the fuck นี่มึงหลอกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย Oh my fucking god เฮ้ย เมื่อไหร่กูจะมีบท ผมคิดว่าพวกเราน่าจะปองดองกันได้นะครับ เพราะพวกเราเป็นความหวังนี่นาใช่ไหมล่ะ ผมคิดว่าคำพูดของผมนี่จะต้องสื่อไปในใจของทุกคนได้แน่นอน นาเอกิ แกน่ะมันโลกสวยเกินไป ฉันนี่แหละจะเป็นคนฆ่าแกเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนูเกมมิ่งทีวีนะครับ เมื่อกี้เป็นของแถมจากตอนที่ 3 นะครับ ของ Danganronpa The End of Kibo Kamine นะครับ บทภาคอนาคตนั่นเองก็ถือว่าเป็นสรุปนะครับสำหรับอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไม่ได้ทำ review นะครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มตอน 4 กันเลยดีกว่า วันนี้ผมเพิ่งได้ดูตอน 4 ไป ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกลายเป็น anime แนวแอคชั่นไปแล้วนะครับผม สิ่งที่ทำให้ผมอึ้งทึ่งมากที่สุดก็คือตาลุงคนนี้นะครับ ผมไม่คิดเลยว่าปู่แกนี่จะมหาเทพสุดยอดอะไรขนาดนี้นะครับ ทั้งที่โปรไฟล์แกก็บอกว่าเป็นคนรักสงบนะครับ ไม่ชอบความรุนแรงนะครับ ผมก็คิดว่าคุณลุงแกเป็นประเภทสู้คนไม่เป็นนะครับ เน้นคุยด้วยเหตุผลอย่างเดียว ที่ไหนได้นะครับ ลุงแกไม่คุยแล้วนะครับผม ลุงแกนี่มีอะไรนะวิชาซ่อนเข็มนะครับ ไว้ตรงใต้ปลอกแขนนะครับ อารมณ์เหมือนกับคล้ายๆกับอะไรนะ Assassin's Creed โคตรเวอร์ โคตรโอ้โห โคตรมั่ว โคตรอลัง แล้วเรื่องนี้มันอะไรนักหนาเนี่ยฮะ มันไม่มีสารชั้นเรียน มันไม่มีการสืบสวนสอบสวนใดๆทั้งนั้นโผล่มาพี่แกสู้กันอย่างเดียวเลย ทั้งองค์กรนี้ไม่มีความไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเลย โผล่มาก็ไล่ตบไล่ตี ไล่ยิง ดวลดาบดวลมีดกันอย่างเดียว What the fuck องค์กรนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ย มันอยู่กันมาได้ยังไง มันเป็นความหวังของมนุษยชาติกันได้ยังไง ผมเราไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ แล้วก็ตอนหลังนี่สุดท้ายลุงแกก็ดวลกันกับมุนาคาตะนะครับ เหมือนจะสู้กันสูสีมากเลย แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าลุงแกถึงเอามือไปรับดาบโอเค อะไรงั้นก็ลากมุนาคาตะลงไปด้วยนะครับ คิดว่าจะตายคู่ที่ไหนได้ ลุงแกตกมาก็ตายโง่ๆคนเดียว มุนาคาตะก็งงสิครับ เฮ้ยตกลงมึงจะทำอะไรกันแน่เนี่ยฮะ <laughs> ลุงแกก็หัวเราะให้กับความโง่ของตัวเอง ตัวเองที่ไม่มีโชคเลย แต่ที่มีปัญญาที่จะสู้ได้แท้ๆแต่ทำไมเลือกที่จะโดดลงมา ผมละงงจริงเลย ผมก็ว่าแล้วว่าลุงแกในบทเยอะเหลือเกินนะ สุดท้ายก็ต้องตายจริงด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้คาดการไว้เลยนะว่าถ้าเกิดใครมีบทมากในภาคนี้แล้วก็แสดงว่าจะต้องตายอย่างแน่นอนนะครับแล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเก็กโคกาฮาระนะครับผมนะเธออุตส่าห์บอกกับไนกิว่าเดี๋ยวฉันจะป้องกันพวกเธอทั้งสองคนจากจูโซเอง อย่างนั้นฉันก็ออกไปนะครับ แล้วก็ไปยิง missile ใส่จูโซ จูโซหลบได้ แล้วก็จูโซวิ่งมาเตะก้านคอกระเด็นสลบตายไปโอเคอย่างนั้นเราก็ได้เห็นความจริงแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นหุ่นยนต์นะครับ ดูผ่านทางลูกตานะครับผม แล้วสิ่งที่อึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือคนที่ควบคุมเธออยู่นะครับ คนที่ควบคุมเธออยู่นั้นก็คือยายหัวเขียวนั่นเองนะครับ จากภาค Another ซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อนะครับว่าชื่ออะไร แต่เห็นมีคนบอกชื่ออะไรนะ โมนากะใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด โอเค น่าจะชื่อนี้แหละครับ นะ เธอเป็น ให้จะพูดว่าไงดีล่ะ เป็นพวก wannabe อะครับ อยากที่จะเป็นจุนโกะ อยากที่จะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของความสิ้นหวังนะครับ ดูจากกิ๊บติดผมของเธอสิเห็นไหมเธอพยายามที่จะเลียนแบบเป็นจุนโกะทุกอย่างเลย พยายามที่จะทำท่าทางหน้าตาหรือว่ามีอารมณ์ลักษณะนิสัยบุคลิกเหมือนกับจุนโกะเป๊ะๆเลยนะครับ แต่เธอก็เป็นได้แค่พวก wannabe นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอรอดมาได้ยังไง เหมือนกับผมโดน spoil งั้นแหละ เพราะผมไม่เคยเล่นภาค AE มาก่อนไง ผมก็คงคิดว่ายายหัวเขียวนี่ก็คงจะตายไปแล้วล่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะ ก็น่าจะต้องตายนะตามสูตรใช่ไหมล่ะ สุดท้ายเธอโผล่มาแบบนี้ก็เป็นการ spoil แล้วไงว่าบอสใหญ่ หรือก็คือเธอเนี่ยแหละในภาค AE ไม่ได้ตาย โอเค ผมโดน spoil เรียบร้อยแล้ว เครียดเลย ผมจะเล่นภาค AE ทำไมเนี่ยแบบนี้ <laughs> โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของตอน 4 นะครับผม เนี่ยสรุปแค่นี้แหละครับนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ danganronpa ในภาคของบทอนาคตนี่ผมคิดว่ามันป่วยๆนะครับ ผมรู้สึกว่าโผล่มามันก็ตีรันฟันแทงกันอย่างเดียวเลย มันไม่มีสืบสวนสอบสวน ไม่มีค้นหาหลักฐาน ไม่มีสารชั้นเรียน มันก็ไม่มีความเป็น danganronpa แล้วสิ มันเหมือนกับเป็น anime ต่อสู้ทั่วไปนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ถ้าเกิดคนที่ไม่เป็นแฟน danganronpa มาดูเนี่ยมันจะเข้าใจไหมวะโผล่มามันอะไรกันเนี่ยอยู่ๆก็จับมาให้มาฆ่ากันยังไม่มีเหตุผลตัวละครเป็นใครมีนิสัยใจคอยังไงก็ไม่รู้จักไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่ๆก็มาฆ่ากันผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่แฟน danganronpa มาดูเรื่องนี้นี่นะไม่ใช่แค่ดูไม่รู้เรื่องนะดูแล้วจะหงุดหงิดมากกว่าเดิมอีกนะว่าทำไมไอ้คนแต่งเรื่องมาถึงได้ห่วยแตกแบบนี้โผล่มาก็ยัดเยียดให้ตายใช่ไหมแล้วใครที่มีบทเยอะก็มักจะตายโอ้ไม่จริงโอเคพอแค่นี้แหละผมรู้สึกสิ้นหวังเหลือเกินกับบทของภาคอนาคตเนี่ยนะผมมองไม่เห็นอนาคตเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับถึงแม้หลายคนอาจจะกรี๊ดกร๊าดก่อนที่ได้เห็นโมนากะโผล่มานะแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเลยเพราะว่าผมไม่รู้จักตัวละครตัวนี้ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าชีแกทำอะไรมาบ้างนะครับผมไม่ได้ดูภาค AE มาก่อนเลยนะเพราะว่าผมรอที่จะเล่นเองมากกว่านะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันพฤหัสนี้ก็จะมีบทของความสิ้นหวังตอนที่4ออกมาแล้วนะครับกำลังสนุกเลยนะและส่วน review ของตอนที่3นะครับเดี๋ยวผมจะไป review พร้อมกันติดๆกับตอนที่4เลยนะครับนะทำแบบคลิปนี้แหละครับโอเคครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ